ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับพีทัดยนต์อีกแล้วนะครับวันนี้ผมมากับรถ Ford Ranger นะครับเป็นเกียร์ออโต้เครื่อง 2.0 นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ คันนี้นะครับ จะชุดแต่งของ Ford นะครับจากติดจากโรงงานเลยนะครับผมคันนี้บอกเลยว่าหล่อมากครับผมไม่ว่าจะเป็นกระจังนะครับชุดขวาแต่งขวากระโปรงหรือกันชนหน้านะครับคันนี้ให้มาพร้อมจริงๆเลยนะครับ แล้วก็ชุดไฟหน้านะครับตัวนี้เป็นไฟ LED นะครับบวกด้วยตัว Daylight ในโฟมเดียวกันเลยนะแล้วก็ชุดไฟตัดหมอกนะครับจะอยู่ด้านล่างนะครับ3ดวงนี้จะเป็นไฟสีขาว LED ตลอดเลยนะครับ แล้วก็มีความปลอดภัยชุดกันชนด้านหน้านะครับตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์ให้นะครับไม่ว่าจะอยู่ด้านหน้าหรือด้านหลังตรงนี้จะมีให้ทั้งหมด4จุดเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้างนะครับ ด้านข้างของคันนี้นะครับ แต่งชุดโป่งมาให้นะครับใส่โป่งใส่คิ้วมาให้ทั้ง4ล้อเลยนะครับแล้วก็ล้อด้านล่างนี้นะครับเราเป็นแม็ก18มาให้นะครับ เป็นแม็กของ Ford แท้เลยนะครับ คันนี้ใส่ยาง265 65แล้วก็ปียางปี22นะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูทางด้านข้างกันครับด้านข้างนี้นะ ชุดบันไดนะครับคันนี้บอกเลยว่าแข็งแรงมากนะครับชุดคิ้วโป่งติดฟิล์มดำมาให้รอบคันนะครับ ครับผมมาแล้วก็ชุด roll bar ตรงนี้นะครับเป็น roll bar แท้จากศูนย์นะครับคันนี้บอกเลยว่าดูหล่อดูความปลอดภัยแน่นมากจริงๆนะครับช่วงล่างหนึบมากเลยครับสำหรับคันนี้นะ อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันเลยนะครับ อ่ะครับมาพบกับด้านหลังกันเลยนะครับ ด้านหลังของเจ้าวันนี้นะครับบอกเลยว่าดูดุดันมากนะครับมองจากด้านหลังนะเป็นชุดไฟ LED นะครับตัวนี้มาแดงพรมดำมาให้นะครับของตัวนี้นะแล้วก็ชุดกันชนนะครับเป็นกันชนเหล็กครับผมมีเซ็นเซอร์ด้วยกัน4จุดนะครับของคันนี้นะ พร้อมกล้องถอยมาเรียบร้อยกล้องถอยจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาดูทางด้านหลังด้านในกันนะครับ ด้านในคันนี้มีตัวช่วยทุ่นแรงมาให้นะครับ บอกเลยว่าเบามากนะครับแล้วก็มี ชุด roll bar นะครับชุด roll bar จะมีไฟตรงนี้นะครับ1ตำแหน่งแล้วก็เวลาจะเปิดนะครับ ดึงถอยหลังมานิดนึงแล้วก็ปล่อยไหลได้เลยนะครับบอกเลยว่าสะดวกสบายมากนะครับตรงนี้นะอ่ะบรรทุกของได้เยอะ ครับผมแล้วก็ช่วงล่างนะครับช่วงล่างอันนี้เป็นช่วงล่างเดิมของ Ford นะครับแล้วก็จะมียางอะไหล่ยางสเปรย์คันนี้บอกเลยว่าพร้อมยางใหม่แน่นอนเลยครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูภายในกันเลยนะครับ อ่ะครับเดี๋ยวเรามาพบกับภายในของเจ้าคันนี้นะครับภายใน เจ้าคันนี้นะครับ มีสีดำนะครับคุมโทนสีดำนะครับแล้วก็เดินด้ายด้วยสีส้มตัดหมดทุกอย่างเลยครับไม่ว่าเป็นขอบประตูหรือเบาะคอนโซลด้านหน้าคันนี้หุ้มหนังมาให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ ชุดจอนะครับ จอนี้มีขนาด 9 นิ้วนะครับ เป็นจอสัมผัสบอกเลยว่าใช้งานได้ดีมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวดูแผนที่ทิศทางนะครับโทรศัพท์หรือดูองศาภายนอกนะครับคันนี้บอกเลยว่ามาให้มาเยอะจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดเครื่องเสียงนะครับ รอบคันเลยนะครับสำหรับคันนี้นะอ่ะแล้วก็คอนโซลด้านหน้านี้นะครับ เป็นคอนโซลชุดแอร์นะครับ เป็นแอร์ออโต้แสดงผลด้วยจอเหมือนกันนะครับ คันนี้บอกเลยว่าควบคุมอัตโนมัติหมดทุกอย่างนะครับ แล้วก็หน้าพวงมาลัยนะครับ เป็นปุ่มสวิตช์ control นะครับ การขับขี่ของเรานะครับ แล้วก็ชุด เรือนไมล์ด้านหน้านะครับ บอกตำแหน่ง ชุดองศาหรือเซ็นเซอร์การถอยนะครับ คันนี้บอกด้านหน้าได้หมดทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวมาดูทางด้านข้างนะครับ ด้านข้างของเจ้าคันนี้นะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ ปรับได้ สี่ข้างนะครับ แต่ว่ามีออโต้นะครับเฉพาะฝั่งคนขับครับผม แล้วก็ คอนโซลด้านหน้านี่นะครับคอนโซลหน้าคอนโซลเกียร์นะครับ คันนี้เป็นเกียร์ปรับ 10 ระดับนะครับ 10 speed บอกเลยว่าใช้งานกันดีมากเลยนะครับ คันนี้ดูแลง่ายนะครับ service ดีครับ มีอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับ ตัวจอนี่นะครับ คันนี้สามารถเชื่อมต่อมือถือได้นะครับ มี Apple CarPlay อยู่นะ บอกเลยว่าแสดงผลหมดทุกอย่างจริงๆนะครับ ไม่ว่าเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ทุกอย่างครับผมคันนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับ มาครับมาชมหน้าห้องเครื่องคันนี้กันต่อเลยนะครับ ครับผมคันนี้เป็นเครื่อง 2.0 นะครับชุดฝากระโปรงมีตัวโช้คค้ำให้หมดเลยนะครับ บอกเลยว่าสบายมากนะครับของอันนี้นะไม่ว่าเป็นผู้หญิงก็จะสามารถเปิดได้เลยนะครับ โดยที่ว่าไม่ต้องผลักขึ้นไปเลยนะ แล้วก็ชุดเครื่องคันนี้นะครับ บอกเลยว่าประหยัดน้ำมันมากนะครับ ชุดพัดลมด้านหน้าชุดอินเตอร์นะครับคันนี้ให้มาใหญ่มากเลยนะครับ สามารถทำลมได้ดีมากเลยนะครับ แล้วก็ความปลอดภัยนะครับ ชุดเบรก ABS นะครับชุดระบายความร้อนคันนี้ให้มาดีมากเลยนะครับ แล้วก็ฝากระโปรงนะครับ มีรอยเม็ดอาร์ครอย น็อตขยับนะครับ ยังไม่เคยมีนะครับคันนี้ไม่เคยชนหนักมานะ ครับคันนี้นะครับมี inspection นะครับของวันดูคานะครับ มีการ warranty ให้ว่ารถเราดีแค่ไหนนะครับ ขององค์การแห่งประเทศไทยเลยนะครับคันของคันนี้นะ ครับผมเป็นยังไงมั่งครับสำหรับรถคันนี้นะครับ บอกเลยว่าถ้าเกิดใครได้ไปนะครับ โคตรคุ้มจริงๆเลยนะครับ หรือลูกค้าคนใดนะครับ สนใจเข้ามาติดต่อทดลองขับนะครับ แวะเข้ามาได้นะครับสำหรับที่เต็นท์ทัดยนต์นะครับ อยู่คันนายาวสวนสยามนะครับทะเลกรุงเทพครับผมอยู่ตรงข้ามกันเลยนะครับ หรือลูกค้าคนไหนนะครับ ติดต่อเบอร์โทรนะครับ เบอร์ผม 061 นะครับ 254 3660 ครับผม ครับงั้นผมขออนุญาตไปก่อนครับ